ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ครับในอยู่ในกินเฮามื้อนี้เฮามีพิเศษ จะน้อยนะครับ นี่ต้มส้มเขียด นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ต้มส้มเขียดครับ ต้มส้มเขียดใส่บักกอกสุดยอดเลยพี่น้อง มาครับมากินนำกัน อาหารบ้านๆครับลวกผักบุ้ง ปูนาต้มอันนี้ป่นกระปูครับ ใส่บักกอก อืมแตงหลังบ้านมันบักกอก กระปู กระดองข้าวป่นครับ มา กินนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ตุยครับป่นกระปู ผักบุ้งม่วนเข้าไป กบหน่อย
เงิน เออ อะไรเออ เออ กินต่อเลย
ป่นกระปู อาหารอีสานบ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่ายที่ละพี่น้อง คุยพี่น้องคุยป่นกระปู หวนใส่ผักบุ้ง พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละพี่น้อง อืม ไว้อยากกินข้าวต่อกันเด้อครับเด้อ อ่ะพอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาหารบ้านๆมานำเสนอให้พี่น้องอืมหาอยู่หากินปูกับมันครับ ป่นกับปูเฮา ต้มส้มเขียดนะขอกินข้าวต่อกันเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ